ดีไหม
ดีบอ
เราจะสำเร็จได้ต่อเมื่อเรามีทีมงานที่เก่ง
ดีค่ะ
โคโลตัสเนี่ย
เราเป็นลูกค้ามัน
มันใหญ่บอ
เราเป็นลูกค้าเขาเขามีทุกจังหวัด
เออ
อืม
จังหวัดหนึ่งก็มีหลายห้าง
เออ
อืม
เขาก็กวาดเงินเราทั้งนั้นแหละเนาะ
อืม
เออ
ใช่ไหม
ทีนี้โรงงานที่บริ
ใหญ่มาก
บริษัทมันผลิตมันก็ใหญ่แล้วก็ลงทุนเยอะ
อืม
ทีนี้โรงงานก็กินไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
การตลาดหกสิบที่เอาดาราณเดชน์ยาย่ามา
อืม
มาจ้างมาเป็นคน
จ้างเขา
การตลาดมันอ่ะ
อืม
ทีนี้
เราก็ต้องจ่าย
มันก็สร้างปัญหาเลยเป็นลูกค้ามัน
อืม
แล้ว
ต้อง
อันนี้เราก็มาอันนี้ใช่ไหมทีนี้
ใช่ค่ะ
เออมาสีแดงสีเขียวเหรอก็มาสีแดงเนี่ยก็ตามขอมันนี่เห็นบ่
ทีนี้ เมื่อเป็น
ขอหนึ่งขอสอง
เมื่อเป็นลูกค้าของของมันของแมคโครแล้วเราซื้อกันตั้งแต่
ยอมไหม
เพราะฉะนั้นถ้าหากเรา
เมื่อไหร่
พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องเราซื้อ
ตั้งแต่เกิด
ต้องการเก่งต้องการสำเร็จต้องการ
หมดเลยซื้อมาตั้งแต่เกิด
แต่เกิดแล้วจะซื้อไปนานอีกนานเท่าไหร่
รวยอย่าลืมนะครับ
ซื้อไป
ซื้อไป
ชวนคนแล้วต้องสร้างครับ
จนกว่าจะตาย
แล้วเราใช้เงินไปเยอะไหม
สร้าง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 ให้เขาเก่ง
เยอะ
อ่าเยอะทีนี้
สร้างเสร็จแล้วต้องรักษา รักษารักษาเอาความดีแรก
แล้วเราเคยได้รับเงินคืนมาจากไหน
รักษาเสร็จแล้วก็มา
ไม่เคย
แล้วเราเคยได้รับเงินคืนมาบ้างไหม
พัฒนาแบบนี้ครับ
ไม่เคย
เราต้องพัฒนาเ
ได้อยู่บ้าง
เพราะ
งินอยู่ที่มืออาชีพ
ไม่เคย
อ่าไม่เคย
ความสำเร็จยิ่งใหญ่
เพราะเราไม่ใช่หุ้นส่วน
ไม่เคยแม้แต่สลึงเดียวใช่ไหม
อยู่ที่ใครเป็นมืออาชีพมากกว่ากัน
แล้วทีนี้